นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมานั่งพูดคุยกันแบบชิลๆสบายๆนะคะวันนี้ เริ่มต้นคำถามที่ทุกคนอยากจะรู้เลยนะคะเริ่มต้นจากถามคุณสุวสาก่อนเลยนะคะ อะไรคะที่เป็นแรงบันดาลใจค่ะที่ทำให้พันธุ์ไทยเนี่ยได้ตัดสินใจร่วมมือกับกระทิงแดงในการสร้างสรรค์เมนูเครื่องดื่มพันธุ์ใหม่ดีดศาสตร์ในครั้งนี้คะ
แรงบันดาลใจนะคะ ก็มีทั้งแบบส่วนตัวแล้วก็มาจากลูกค้านะคะ ก็โดยส่วนใหญ่อะพี่มักจะถามว่า เอ๊ะ น้องๆเวลาทานกาแฟตอนเช้าเนี่ย ทานเพื่ออะไร ดื่มกาแฟเพื่ออะไรนะคะ ก็มีคำตอบหลากหลายเลยค่ะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เขาจะบอกว่ามันง่วงอ่ะพี่ ทานกาแฟให้มันหายง่วงนะคะ อันนี้คือข้อมูลที่พี่ได้รับมาเยอะมากเลยค่ะ
อันนี้คือเหตุผลมากที่สุดเลยใช่ไหมคะคือง่วงระหว่างวันมากจริง
ใช่ ค่ะ ก็เราก็มองว่า เอ๊ะ ในขณะเดียวกัน insight ส่วนตัวของพี่นะคะ ก็บังเอิญว่าพี่มีลูกสาวนะคะ ลูกสาวพี่ก็ ตอนเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะแบบอ่านหนังสือ
นี่ค่ะฮัลโหล
อ่านหนังสือมาหนักมากนะคะ แล้วก็ทำโปรเจกต์ดึกๆดื่นๆนะคะ ก็ปกติเขาก็ทานกาแฟ แล้วก็มีวันหนึ่งก็บอกว่า ให้พี่อะค่ะ ช่วยซื้อกระทิงแดงมา พี่ว่าอะไรทานกาแฟทานกระทิงแดงอีกเหรอ ก็บอกว่าแม่ทานแล้วอะมันตื่นอีกระดับหนึ่ง มันไม่ตื่นเหมือนกินกาแฟธรรมดา ถ้าทาน
ตื่นแบบยกกำลังสองเลย
ใช่ค่ะ รู้สึกเขาตื่นอีกระดับหนึ่งก็พูดว่าพี่ก็อ๋อสงสัยเพราะว่ากระทิงแดงเนี่ยมันผสมวิตามินบีมีวิตามินมากมายนะคะ ก็เวลาเขาทานแล้วก็ ค่ะ
อ๋อมี
ไอ้นี่คือ insight ส่วนตัวนะคะ
การอ่าน
ก็แล้วก็ดูกับลูกค้าด้วยนะคะ ก็ในฐานะที่เราเป็นแบรนด์เครื่องดื่มอะค่ะ ก็มองแล้วว่าตอนนี้เทรนด์เครื่องดื่ม functional เนี่ยมาแรงนะคะ ตรงนี้ก็เลยจะพลาดไม่ได้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของแคมเปญดีดศาสตร์นะคะ ก็มาร่วมมือกับทางกระทิงแดงค่ะ ในการสร้างสรรค์เมนูในครั้งนี้ค่ะ นี่คือแรงบันดาลใจค่ะ
โอ้เป็นแรงบันดาลใจที่มาจากทั้งคนแก้ คนนอกหลากหลายเหตุผลมากจริงๆนะคะแล้วก็คำถามต่อไปนะคะถามคุณ ต่อเลยนะคะแล้วชื่อศาสตร์